อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา
มีเจ็ดศูนย์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ namkimjee ค่ะ มื้อนี้น้ำก็แบบฝ่าวมาแต่งโตวแบบน้องบอกว่าสิเลี้ยงเขาเฮาก็แบบดีใจหลายนางบอกว่าพี่น้ำแต่งตัวสวยๆนะ เดี๋ยวน้องจะเลี้ยงข้าว อีนี่ก็แบบเฮ้ยมีคนเลี้ยงข้าวดีใจมากก็เลยแบบ เออลงทุนมารีดผมปกติจะไม่รีดนะคะ หัวก็จะฟูๆหน่อย แต่วันนี้ก็คือรีดผมเรียบซะแบบหัวหัวรีดหัวรีดไปเลย <laughs> เดี๋ยวเฮาฝ่าวมาแต่งตัวแล้วก็จะได้ออกไปกินข้าวฟรี ดีดานิดนึงนะคะ เฮ้ย นางโทรมาตามแล้ว เดี๋ยวรับสายนางแป๊บ
ฮัลโหลค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรีดผมแป๊บนึงก็จะออกไปแล้วเนี่ย เอาแบบสวยๆนะ เพราะว่าแบบจะพาไปเลี้ยงที่ดีๆอะได้ค่ะ นี่คือแบบจัดเต็มมากฉันจะบอกคือแบบนี่เราจัดเต็มมากนี่เราเสร็จแล้วนะเร็วๆๆโอเคโอเคเดี๋ยวรีบลงไปค่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนน้ำก็แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้ำจะรีบลงไปข้างล่าง น้องรอแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
พี่น้ำ เดี๋ยววันนี้น้องจะเลี้ยงเอง
เย้
เอาแบบไหนดี ชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน ขอแบบ ขอเป็นห้องแอร์อะไรเงี้ย เย็นๆนะ
หรอ เย็นเย็น
ตอนนี้ร้อนมาก
เย็นแน่นอนพี่แบบ
โอเค บอกให้แต่งตัวสวยๆใช่ไหม
พาพี่ไป
มาพร้อมค่ะ
ใช่วันนี้สวยหรือยัง
น่าจะสวยแล้วมั้ง
ดีมาก ดีมากคือวันเนี้ยจะพาพี่ไปเลี้ยงเว้ยเนื่องในโอกาสแบบคือน้องก็อยากเลี้ยงพี่เนาะพี่เลี้ยงน้องหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยก็แบบจะพาไปเลี้ยงที่เย็นเย็นเมนูแบบพี่เลือกได้ตามใจชอบเลย
เลือกได้หมดเลย
ออกแนวใช่ออกแนวบุฟเฟ่ต์
yes
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พี่น้ำ
ฮะ
ถึงแล้ว
ฮะ เดี๋ยว นี่มันเซเว่น
ใช่ โอ้เซเว่น พี่น้ำบอกว่าอะไรเอาแอร์แอร์ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละค่ะแอร์แล้วของกินเยอะมากพี่ไปเลือกตามสบายเลย
ในบอกว่าแอร์แอร์เย็นเย็นแบบฉันก็แต่งตัวมาซะแบบ
ดินเนอร์
อะไรอ่ะ
ไม่ไงก็คือแบบถ้าเลี้ยงธรรมดามันมันไม่ cool เว้ยคือมันต้องมีกติกา
อีกแล้วเหรอ
มี mission อีกแล้ว
เฮ้ยฉันเกลียด mission ชอบ mission อีกแล้วติ
ก็คือ แมนจ้า ก็คือคือ mission เนี้ยพี่น้ำมีกติกาก็คือ พี่น้ำไปเลือกซื้ออะไรก็ได้แต่มีข้อแม้คือราคาต้องตรงกับที่ไอ้กดเครื่องคิดเลข ถ้าพี่ซื้อแล้วตรงอ่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะถ้าซื้อแล้วตรงอ่ะ คุณก็ได้รับเงินไปเลยแทนการกินขนม
รับเงินแทนการกินขนม
ใช่สามารถเอาเงินแบบไปแบบ หรูๆได้เลยอ่ะมื้อเนี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเดาใจไอไม่ถูกไอจะเป็นเลขอะไรอ่ะ พี่ต้องเอาขนมพวกนั้นนะไปกินให้หมด ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงที่กำหนด
เดี๋ยว
หรือดูซีรีส์อะไรก็ได้แบบขอแบบขอให้หมดอ่ะ
โอ้ย
เออแต่ต้องหมดนะ
แกล้งกันหรือเปล่า
เออขอให้หมด นะ
โอ้
พอไหม
พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วป่ะ คือแกให้ฉันแต่งตัวแบบนี้มาเซเว่น แล้วฉันก็ต้องมาทำ mission อะไรอย่างนี้คือหยังนี่มันคือหยังนี่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมจ้ะเนี่ยมันไม่มีอะไรกินแล้วนะจ๊ะฟรีๆแบบเนี้ยไม่มีอะไรง่ายๆไปค่ะลุย น้ำห้ามดูนะพยายามจะไม่รู้เว้ยว่าไอ้กดเลขอะไร
อือฮึใช่
ไปค่ะคุณน้ำ แต่เลยนะเธอต้องกินให้หมดนะคิดเลขไว้หรือยัง คิดแล้วพี่ไว้กดเท่าไหร่พี่ว่าน่าจะกดประมาณสัก ไม่เกินเจ็ดสิบบาทหรอก ฉันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้เพราะฉันมีตังค์ ฉันเลี้ยงเธอนะงั้นเราก็ต้องเอาสิ่งที่แบบแพงๆเพื่อที่จะแบบกินไม่ได้ไงฉลาดปะคุณก็ฉลาดมากแต่ต้องกินให้หมดนะ
ขอใส่ตะกร้าแป๊บ เออลอง
ครับตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
สุดท้ายนะคะ
ครับ
ไม่รับค่ะ
รักโลกด้วยจ้า รักถูก
เรามีกระเป๋า
เอารายการแบบนี้ห้าสิบแปดบาทครับ
มันคือจำนวนที่พี่น้ำต้องอันนี้
ห้าสิบสองแล้วเมื่อกี้ฉันซื้อเจ็ดสิบเก้า
ดังนั้นครูต้องกินให้หมด
เฮ้ยอะไรมันเยอะ
นะจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะฉันพร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะ
ติ๊ง งวดเนี้ยเป็นตัวเลขกลม
กลมๆอ่าโอเคกลมๆใช่ไหมงั้นจะเอาเป็นน้ำนะ
ๆใช่
ครับสองรายการนะครับสองรายการสี่สิบบาทลูกค้าลูกค้ามี all member ครับ
อะไรห้าสองร้อยอุ้ยไอ
คุณพลาดแล้วคุณน้ำคุณไม่เคยทำ mission แบบผ่านเลยสักอันนะคะ
อันสุดท้าย
<laughs> อันสุดท้ายให้โอกาสสุดท้ายนะ
โอกาสสุดท้ายต้องผ่าน
ใช่มาเออเลขนี้เลขสวยเลขสวยมาก
โอเครอบสามต้องผ่าน
เอาใบไหมคำใบไหม
อ่ะคำใบ้ต้องมีคำใบ้ให้
มีเลขศูนย์ข้างหลัง
เลขศูนย์ค่ะศูนย์อีกแล้วร้อยยี่สิบสองบาทถูกเป๊ะสองร้อยเก้าสิบคือแกพยายคือแบบหาของกินที่มันแบบราคาหลักร้อยอย่างสินะมันก็มีแต่แบบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อ่าโชคดีจ้ะ
แล้วใครจะกิน
เอ้าฉันเลี้ยงใคร
เนี่ยหมดนี่เลยเหรอมันเยอะมากเลยนะ
แต่ว่ามันมี mission คือเวลาจำกัดไง
มันหลายแค่ เราจะกินเบิดบอเธอกินบ่เบิดล่ะ
ไม่หมดคุณต้องจ่ายตังค์ฉัน
ที่เธอจ่ายมาทั้งหมดนี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เฮ้ย
ตอนแรกอะน้องคิดว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าน้องสงสารพี่เว้ยน้องก็เลยจะเป็นหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาที
อ่าฮะ ขอสักหนึ่งชั่วโมงเอ้ยสองชั่วโมงได้ไหมสักแบบหนังหนังจบอะไรเงี้ย
อ่ะให้แค่ชั่วโมงครึ่งพอพอพอเลยชั่วโมงครึ่งพอเลย
มันไม่หมดหรอกมันเยอะ
มันต้องหมดมันเยอะอะไรแค่นี้เองเออ
โอ้ยเยอะอะ
อ่าสงสารหนึ่งชั่วโมงกับห้าสิบนาที
อีกสิบนาทีจะต่อทำไม
อ่ะฉันไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะนี่มันช่องจิมจี้นะ
โอ้
เออน้องรู้พี่ทำได้
เอาละค่ะนี่ก็เป็นของที่น้ำซื้อมาทั้งเบิดก็สองร้อยสามสิบแปดบาทค่ะเอ้ยบ่รวมลอตเตอรี่เด้อค่ะเอาออกก่อนต้องกินของให้มันเบิดภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีคุ้มบ่เนาะฮะมันคุ้มบ่นี่มารับคำท้าอิหยังจั่งซี้แต่ถ้าเรากินบ่เบิดเราต้องโอนเงินคืนให้น้องสองร้อยสามสิบแปดบาทชั่วโมงห้าสิบนาทีสู้สู้เพื่ออะไรเพื่อไม่ต้องโอนเงินให้น้องไง <laughs> เดี๋ยวมาลุยกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นำกะสิเริ่มกินกันเลยน้องบอกว่าให้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีใช่ไหมเดี๋ยวนำจับเวลาก่อนค่ะเดี๋ยวสิหาว่าโกงกันชั่วโมงห้าสิบนาทีตอนเวลาสามทุ่มสามสิบหกเดี๋ยวนำลุยก่อน เวลาแล้วเด้อค่ะ นาฬิกาก็ปลุกไปเมื่อกี้ ก็คือว่ากินไม่หมด ดูไปด้วยก็จะหลับไปด้วย กินไม่หมดเหลือสามชิ้น โอเค น้ำก็สิได้โอนเงินให้น้อง
โหลจ้า
ฮัลโหล ก็คือว่าฉันกินไม่หมด ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยถามจริงแค่นั้นกินไม่หมดหรอ
ใช่ คือแบบพุงจะแตกแล้ว จะหลับด้วยอ่ะ
ดังนั้นคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะโดยการที่โอนตังมาจ้า
เออ <laughs> ไม่โอนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ปะกติกาก็ต้องเป็นกติกา
โอเคค่ะ เดี๋ยวโอนให้นะคะ เอาล่ะค่ะทุกคน น้ำก็เฮ็ดบ่สำเร็จจักเทื่อ จั่งใดน้ำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำนำแหน่เด้อค่ะ น้ำขออนุญาตไปกินขนมต่อให้มันเบิดก่อน จั่งใดก็โอนเงินให้น้องแล้ว ขนมก็เป็นของเรา บ่ต้องฟ้าวดอกเนาะ ไปแล้ว บาย